นะคะรอบๆค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ ทุกคนก็สังสรรค์ค่ะ พูดคุยสนุกสนานกันนะคะ ทุกท่าน ก็คงจะได้ยินเสียงนะคะแต่ยังไม่หมดเลยนะคะ ทุกท่าน อากาศดีจังเลย คุยสนุกสนานนะคะ อุ้ยลมมาแล้วลมมาแล้ว พัดปิ้วสวยเลยค่ะ แสงตะวันนะคะ สีทอง ก็มานั่งดูท้องฟ้าค่ะ ดูนก ดูแสงตะวัน เดี๋ยวนกก็มาค่ะ แสงตะวันอีกด้านหนึ่งนะคะ สะท้อนกับต้นไม้ สวยงามจังเลยค่ะทุกเย็นแล้วค่ะ แสงตะวัน แสงแดดทาน ตรงนี้ก็เป็นสวนหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ พืชผักสวนครัวค่ะเยอะแยะเลย แสงตะวันอีกด้านหนึ่งนะคะ สะท้อนกับต้นไม้ สวยงามจังเลยค่ะทุก แสงตะวันอีกด้านหนึ่งนะคะ สะท้อนกับต้นไม้ สวยงามจังเลยค่ะทุกมองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ก็เราก็ดูนะคะ ต้นไม้ค่ะ ทางด้านมองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ก็เราก็ดูนะคะ ต้นไม้ค่ะ ทางด้าน อุ้ยนกมาแล้ว บินไปแล้ว เดี๋ยวก็มีกระรอกด้วยนะคะ ทุกท่าน กระรอกก็มี ก็มานั่งชมวิวทิวทัศน์สวยงามเนี่ยแหละค่ะ นี้ด้านนี้ก็เป็นด้านทางทิศตะวันออกค่ะ นี่ค่ะทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่ตัวเมือง แสงตะวันอีกด้านหนึ่งนะคะ สะท้อนกับต้นไม้ สวยงามจังเลยค่ะ ทุกศาสตร์ส่องมาทางนี้นะคะ ด้านนี้ก็เป็นด้านทิศตะวันออก อุ๊ย นกบิน เห็นไหมคะ <laughs> เย็นแล้วค่ะ แสงตะวัน แสงแดง สวยจังสีฟ้า ก้อนเมฆเป็นปุยนุ่น มีความสุขนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกพลังบวกทุก เย็นแล้วค่ะ แสงตะวัน แสงแดดท่าน ตรงนี้ก็เป็นสวนหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ พืชผักสวนครัวค่ะเยอะแยะเลยทุกท่าน <laughs> นู่น เห็นอะไรไหมคะมะละกอค่ะ อยู่ด้านนู้น <laughs> ตื่นเต้นอีกแล้ว <laughs> เนี่ยแหละค่ะ มานั่งตรงนี้นะคะ ชมท้องฟ้าค่ะ แสงตะวันต้นไม้ ก็มานั่งชมวิวทิวทัศน์สวยงามเนี่ยแหละค่ะ ยังไม่หมดเลยนะคะทุกท่าน อากาศดีจังเลย สาดส่องมาทางนี้นะคะ ด้านนี้ก็เป็นด้านทิศตะวันออก อุ๊ย นกบิน เห็นไหมคะ <laughs> ค่ะ มาทางนี้นะคะทุกท่าน เมื่อกี้นกบินผ่าน <laughs> เดี๋ยวนกก็มาอีกค่ะ แสงตะวันอีกด้านหนึ่งนะคะ สะท้อนกับต้นไม้ สวยงามจังเลยค่ะ ทุกมองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ก็เราก็ดูนะคะ ต้นไม้ค่ะ ทางด้านต้นนี้จะดกมากเลย ทานไปหลายลูกแล้วค่ะ เนื้อเขาจะสีส้มๆนะคะ ทุกท่าน ก็มานั่งชมวิวทิวทัศน์สวยงามเนี่ยแหละค่ะ นะได้ยินเสียงนกไหมคะนี่ค่ะ ท้องฟ้า สวยท้องฟ้าโล่งเลยค่ะวันนี้นะคะ มองสวยจังเลย ท้องฟ้าก็โล่งมองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ก็เราก็ดูนะคะ ต้นไม้ค่ะ ทางด้าน เย็นแล้วค่ะ แสงตะวัน แสงแดดนะคะ รอบๆค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ ทุกคนก็สังสรรค์ค่ะ พูดคุยสนุกสนานกันนะคะ ทุกท่าน ก็คงจะได้ยินเสียงนะคะ ก็มานั่งชมวิวทิวทัศน์สวยงามเนี่ยแหละค่ะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ก็เราก็ดูนะคะ ต้นไม้ค่ะ ทางด้าน นะได้ยินเสียงนกไหมคะนี่ค่ะ ท้องฟ้า สวยท้องฟ้าโล่งเลยค่ะวันนี้นะคะ <laughs> ตื่นเต้นอีกแล้ว <laughs> เนี่ยแหละค่ะ มานั่งตรงนี้นะคะ ชมท้องฟ้าค่ะ แสงตะวันต้นไม้ ก็มานั่งชมวิวทิวทัศน์สวยงามเนี่ยแหละค่ะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ก็เราก็ดูนะคะ ต้นไม้ค่ะ ทางด้าน สวยจังสีฟ้า ก้อนเมฆเป็นปุยนุ่น มีความสุขนะคะทุกท่านขอบคุณทุกพลังบวกทุกนะคะ รอบๆค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ ทุกคนก็สังสรรค์ค่ะ พูดคุยสนุกสนานกันนะคะ ทุกท่าน ก็คงจะได้ยินเสียงนะคะ ไม่รู้ว่า น้องฝนจะมาหรือเปล่าค่ะ ปกติก็มืดๆนะคะเขาก็ จะโปรยมองไม่ค่อยเห็นนะคะอันนี้ก็เราก็ดูนะคะต้นไม้ค่ะ ทางด้านอุ้ยนกมาแล้ว บินไปแล้ว เดี๋ยวก็มีกระรอกด้วยนะคะทุกท่าน กระรอกก็มีค่ะ มาทางนี้นะคะทุกท่าน เมื่อกี้นกบินผ่าน <laughs> เดี๋ยวนกก็มาอีกค่ะนะคะรอบๆค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะทุกคนก็สังสรรค์ค่ะพูดคุยสนุกสนานกันนะคะทุกท่าน ก็คงจะได้ยินเสียงนะคะไม่รู้ว่า น้องฝนจะมาหรือเปล่าค่ะ ปกติก็มืดๆนะคะเขาก็ จะโปรยต้นนี้จะดกมากเลย ทานไปหลายลูกแล้วค่ะ เนื้อเขาจะสีส้มๆนะคะทุกท่าน บ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ เขาก็สนุกสนานกันนะคะวันหยุดเนี่ยแหละค่ะทุกท่านเขาก็ทำอาหารรับประทานกัน นี่ค่ะแสงตะวันสีเหลืองเลยนะคะสะท้อนอีกด้านหนึ่ง ยังไม่หมดเลยนะคะทุกท่าน อากาศดีจังเลย มองไม่ค่อยเห็นนะคะอันนี้ก็เราก็ดูนะคะต้นไม้ค่ะ ทางด้านสาดส่องมาทางนี้นะคะ ด้านนี้ก็เป็นด้านทิศตะวันออกอุ๊ยนกบิน เห็นไหมคะ <laughs> อุ๊ยนกมาแล้ว บินไปแล้ว เดี๋ยวก็มีกระรอกด้วยนะคะทุกท่าน กระรอกก็มี แสงตะวันอีกด้านหนึ่งนะคะ สะท้อนกับต้นไม้ สวยงามจังเลยค่ะทุก แสงตะวัน ยามเย็นคุยสนุกสนานนะคะ อุ้ยลมมาแล้วลมมาแล้วพัดปิ้วสวยเลยค่ะแสงตะวันนะคะ สีทองตอนนี้นกยังไม่มาเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะแสงตะวันอีกด้านหนึ่งนะคะทางทิศตะวันตกค่ะเขาก็ บ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ เขาก็สนุกสนานกันนะคะวันหยุดเนี่ยแหละค่ะทุกท่านเขาก็ทำอาหารรับประทานการทาน ตรงนี้ก็เป็นสวนหน้าบ้านนะคะนี่ค่ะ พืชผักสวนครัวค่ะเยอะแยะเลย ไม่รู้ว่า น้องฝนจะมาหรือเปล่าค่ะ ปกติก็มืดๆนะคะเขาก็ จะโปรยทาน ตรงนี้ก็เป็นสวนหน้าบ้านนะคะนี่ค่ะ พืชผักสวนครัวค่ะเยอะแยะเลยต้นนี้จะดกมากเลย ทานไปหลายลูกแล้วค่ะ เนื้อเขาจะสีส้มๆนะคะทุกท่าน แต่ ยังไม่หมดเลยนะคะทุกท่าน อากาศดีจังเลย คุยสนุกสนานนะคะ อุ้ยลมมาแล้วลมมาแล้วพัดปิ้วสวยเลยค่ะแสงตะวันนะคะ สีทองต้นนี้จะดกมากเลย ทานไปหลายลูกแล้วค่ะ เนื้อเขาจะสีส้มๆนะคะทุกท่าน นี้ด้านนี้ก็เป็นด้านทางทิศตะวันออกค่ะ นี่ค่ะทุกท่านตอนนี้ก็อยู่ ตัวเมือง นะได้ยินเสียงนกไหมคะนี่ค่ะท้องฟ้า สวยท้องฟ้าโล่งเลยค่ะวันนี้นะคะ สวยจังสีฟ้า